กดซับสไครบ์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คาถาพรหมกิ๋นผี โอมราชามหาราชา กูจักสะตังผีบินบนหนอากาศ กูจักสะตังผีต๋ายกั๋นอยากกำกิ๋นข้าวน้ำ กูจักสะตังผีเงื้อมถ้ำคูหา กูจักสะตังผีถูกตันฆ่าฟันแตง กูจักสะตังผีต๋ายแห้งอดอยาก กูจักสะตังผีต๋ายก้องหน้าตันยิง กูจักสะตังผีต๋ายอิงเก๊าไม้ กูจักสะตังผีต๋ายไข้บ่ตันยา กูจักสะตังผีจั้งหมาล้อมหน้าล้อมหลัง กูจักสะตังผีแม่มานลูกน้อย กูจักสะตังผีอี่ค้อยอยู่ดงดำ กูจักสะตังผีจ๋ำและผีโป่ง กูจักสะตังผีอยู่ก๋างโต้งก๋างนา กูจักสะตังผีเหงือกน้ำวังป่า กูจักสะตังผีเสือนาและเสือไห้ กูจักสะตังผีนางไม้และผีพาย ผีสวายมีดบอง กูจักสะตังผีอันอยู่ในห้องในฮับตี้หลับตี้นอน กูจักสะตังผีปกกะลงพงดง กูจักสะตังผีต๋ายโหงและต๋ายห่า กูจักสะตังผีป่าจั่งออกมาล่าหากิ๋น กูจักสะตังผีบนดินใต้ลุ่มฟ้า กูจักสะตังผีป่าจ๊ามันจั่งออกมาล่ากิ๋นคน โอมพระเพิง โอมพระพาย โอมพระนารายณ์ ปิษณุกัณฑ์แห่งข้าเจ้าต๋นอยู่ฟ้า จุ่งมาทงแก่ต๋นกู กันกูว่าแล้วหื้อสูได้กั๋ว กูว่าแล้วหื้อสูได้ปากั๋นหนี กันสูบ่หนี ค้อนเหล็กกูมีปันสอง ค้อนตองกูมีปันสี่ หื้อสูปากั๋นหนีเสียบัดนี้ยามนี้ กันสูหนีบ่ตัน ต้าวพญาเวสสุวรรณจึงใจ๊หื้อกูมาฆ่า กูก็จักฆ่า ใจ๊หื้อกูมาขบ กูก็จักขบ ใจ๊หื้อกูมากิ๋น กูก็จักกิ๋น กูจักกิ๋นตังผีเสียหนองและเสียน้ำ กูจักกิ๋นตังผีเงื้อมถ้ำคูหา กูจักกิ๋นตังผีปาลาบาปใบ้ กูจักกิ๋นนาตังผีล้อมไฮ่และล้อมนา กูจักกิ๋นตังผีจอมผาและห้องห้วย กูจักกิ๋นตังผีเก๊ากล้วยนางนี กูจักกิ๋นหื้อม้วยก็ม้วย กูจักกิ๋นหื้อสิบก็สิบ ปากกะกูปิดยิ่งกว่าพญางู มือกูแข็งยิ่งกว่ากำแปงเหล็ก กูจักเทกใส่หัวผีหื้อสูหนี กันนาสูบ่หนี กูก็จะกิ๋นเป๋นอาหารแก่พรหมกูเนอ โอมสวหะพรหมเพชร